ครับเตียโกเชซุส
นี้บอลยัดตัดมากฤษณะพลิกแล้วขวาของกฤษณะโอ้โหบอลซ้ายบอลซ้ายโยกตัดขวาขวาแล้วกฤษณะโยกขวาของกฤษณะโอ้โห
พี่ปืน
เอาครับอับดุลกอดิลีอับดุลกอดิลีพาหนีมาแข็งแรงแล้วซ้ายของลีแล้วพลิกจากกันเรียบเรียบเรียบ โซนชา
ประตูแรกในรอบเซมิไฟนอลครับ
ชัยวัฒน์ย้อนจังหวะนี้กฤษณะกฤษณะพาแล้วหนีมาซ้ายกฤษณะไปได้กฤษณะแล้วโซ่ ครับบอลเล่นสั้นมาบอลขยับมากฤษณะแล้วขวาของกฤษณะติดเซฟโอ้โหวรวิทย์เล็งแล้วมองหาไม่มีใครขยับวรวิทย์ออกซ้ายที่พงศธรพงศธรโยกเข้าขวาแล้วขวาพุ่งพุ่งฉลับไปจังหวะนี้ วรวิทย์วรวิทย์ปั่นออกซ้ายตรงนี้ธรรมรัตน์ ธรรมรัตน์และตรงนี้ได้ฟาวล์ เอาครับจักรินจักรินสับแล้วโยกโยกแล้วจังหวะนี้ฟาวล์โอ้โหแผงสามคนของศิวิไล ซ้ายของปาวิทย์โค้งโค้งแล้วจักรินมาให้ที่เบอร์นาร์ด แล้วย้อนมาที่วันชัยวันชัยครับโดนติดบล็อกยังได้อยู่แล้วจังหวะนี้เข้าทางของศิวิไลกฤษณะใจขวาเรียบเรียบ โซ ทาสู ท
ในที่สุดครับกฤษณะก็ทำสำเร็จครับโอกาสยิงของเจ้าตัวในครั้งที่ห้าในเกมนี้แล้วเป็นประตูครับ
ไม่เร่งครับสมันเกอร์เสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เอาครับค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมาครับวรวิทย์ เอาครับบอลที่อับดุลกอดิลีอับดุลกอดิลีพลิกมาดิอาโก จากการธรรมรัตน์ยังได้อยู่ขวาธรรมรัตน์ควบไปเบียดกาดิวธรรมรัตน์คัดและลูกนี้ศิวิไลตัดไม่ได้เอาละครับบอลของศิวิไลที่ธรรมรัตน์ธรรมรัตน์ขยับออกซ้ายซ้ายมาโอ้โหจะมาดีบอลได้เปรียบครับลูกนี้พงศธรพงศธรซ้ายโอ้โหวรวิทย์อีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้วรวิทย์ลองขวาพุ่งพุ่งมาเอาครับบอลตัดมาต่อที่อับดุลกอดิลีอับดุลกอดิลีควบมาซ้ายแล้วบอลแรงครับโอ้โห ไม่เลยจังหวะนี้จักรินเกี่ยวไว้ได้จักรินดวลกับพิสุทธิ์จักรินแต่นี้มาอับดุลกอดีลีครับโอ้โห โอ้และจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินชี้เป็นลูกที่จุดโทษ
เนี่ยครับคือทำชิ่งกับเพื่อนครับแล้วพยายามจะแหวกกับอ๋อนี่ครับคืออาจจะเป็นทางด้านของทางสหพงศ์ครับอาจจะมีการเช็คในเรื่องของ วี เอ อาร์ แล้วครับ เอาละครับเช็คแล้วว่า ก็ยืนยัน confirm จุดโทษครับ
โอ้ก็ยืนยันคำเดิมก็เป็นลูกที่จุดโทษเข้ามา วอลลุดซอยมาแล้วเซฟโอ้โหเอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ เอาครับสองประตูต่อหนึ่งครับพี่ปืนแดนเร็วนายขึ้นนำโอ้โดนบีบแล้ววรวิทย์สับโยกวรวิทย์ย้อนย้อนโดนตัดตัดหรือเปล่าครับจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหยังเก็บกระเป๋าคืนได้แล้วฟาว โอ้แล้วเป็นใบเหลืองเลยครับจังหวะนี้
นะครับได้เตะมุมครับศิวิไลครับเพื่อประตูตีเสมอครับ
เอาครับบอลย้อนมาอติวัฒน์ลงโอ้โหเซฟแล้วขวาแล้วก็โอ้โห ผู้ตัดสินบอกเข้ามาแล้วครับโอ้โห เรียบร้อย
ผู้ตัดสินอาจจะมองว่าจังหวะสกัดเนี่ยบอลมันอาจจะข้ามเส้นไปแล้วนะครับ
โอ้ครับผู้ตัดสินเช็ค วี อาร์ ครับจังหวะนี้เพื่อความชัวร์ว่าเป็นประตูหรือเปล่าครับ
ครับ เช็คแล้วนะครับว่า confirm เป็นประตูครับเนี่ยครับ
เป็นประตูครับตีเสมอสองประตูต่อสองครับโอ้โหกิติชัยลองไหมลองลูกนี้กิติชัยพามากิติชัยแล้วบอลได้ที่ธรรมรัตน์ธรรมรัตน์แหวกมาลูกนี้อับดุลคอดีแรงมาลูกนี้โอ้โห
สองสองครับ
โอ้ครับยังเซฟไม่ได้ครับวรวิทย์ครับ บอลตัดออกหลังไป อาดิวยัดขวาขวาแล้วก็โอ้โห โดนบีบสองป่าวิทย์ดวงกับพงศธรพงศธรและป่าวิทย์ป่าวิทย์ฟาว
โอ้มี
แล้วสัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห
แขนไปผลักนะครับ ผู้เริ่มเล่นก่อนครับวรวิทย์สอนครับจะดวลกับวันชัยสุวรรณอินครับ
ชัย ยองแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับ เอาครับพี่ปืนแอนเวลไนท์ ส่งเจ้าวรุษมายิงเพื่อตีเสมอครับ เอาครับ ดวลกับวรวิทย์วรุษย่องแล้วยัดตาครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับช่วงยิงที่ลูกที่จุดโทษ อธิวัฒน์แล้วซ้ายมาครับเป็นสามครับซ้ายของประวิตร ปะวิทย์สอยมาแล้วเซฟ เอาละ
ลูกนี้ครับ ยิงเพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
ธรรมรัตน์ยืนทำสมาธิแล้วขวาเรียบ
ขอเชิญทีมศิวิไลครับเอาเสื้อทั้งหมดไปให้แบงคอก
เป็นศิวิไลครับเข้าสู่ รอบชิงชนะเลิศ
โอ้ถือว่าเป็นเกมที่สมศักดิ์ศรีครับเป็นศิวิไล เอฟ ซี ครับที่ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับเอาชนะจุดโทษพิบสกอร์รวมครับศิวิไลเอาชนะไปห้าประตูต่อสามครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับและเดี๋ยวอดใจรอสักครู่เดียวครับและเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับ
เงินรางวัลกับผมตอนบอลจบทั้งหมด ตอนบอลจบทั้งหมดนะครับส่วนคู่ชิงชนะเลิศครับอีสานมหานครกับ อะไรอะทับซ้าย X อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยแล้วไป standby รอที่ stand ใน stadium เลย กองเชียร์ทั้งหมดขึ้นข้างบนเลยครับขึ้นข้างบนไม่เดินเข้าทางอุโมงค์ครับขึ้นทางบันไดครับ ศิวิไลผมขอเสื้อด่วนเลยศิวิไล ศิวิไลถอดเสื้อไปอัดอาร์ให้ผมด่วนๆกับแบงคอกทีพียูด่วน แล้วเมื่ออัดเสร็จนะครับอัดเสร็จนะครับไปรอใน stadium เลยนะครับเดี๋ยวผมประกาศเรียกขอบคุณครับและเราไปเจอกันนัดชิงชนะเลิศ